สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยววันนี้มาพบกับ ช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะเดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะ พามาชมนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะคะใกล้บ้านเลยนะคะ นะเดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ
ตัว อ่ะไฟขาด้วยเออ
แต่ว่าวันนี้มาสายนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะสายนิดนึงก็เลย ร้อนหน่อยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ
เห็นยังไงวะน่ะ เฮ้ยสวยอ่ะเอาไหม
ค่ะนี้เป็นนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านนะคะ นะแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านหรือเรียกว่าบ้านไร่มาริยมนะคะเดี๋ยว ตรีจะพาไปชมนะคะ พาไปชม ตอนนี้ดอกกำลังสวยเลยนะคะเพื่อนๆดอกก็กำลังสวยเลย เดี๋ยวถ้าไม่มาเดี๋ยวก็จะดอกก็จะร่วงโรยไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวพามาชม กำลังสวยเลยนะคะอันนี้ นะอันนี้เป็นสีเหลืองนี่ดอกหงอนไก่นะคะเขาเรียกดอกหงอนไก่นะบ้านเราเรียกดอกหงอนไก่นะคะ นี่เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ ดอกสีเหลืองก็สวยนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้าน ของพี่กันตรีเองนะคะเนาะ
มดขวางเริ่มแล้วนะ แหมแอคดีจริง อ่ะเรามองนี่ สีแดงด้วยนะ เห็น
นี่เป็นดอกทานตะวันนะคะดอกทุ่งทานตะวันสวยๆใกล้จะโรยแล้วล่ะนะคะเนาะเดี๋ยวพามาชมนะคะ มาชมดอกทานตะวันสวยๆ แป๊บเดียวนะคะนะพี่กันตรีมาไม่กี่วันนะคะดอกทานตะวันก็เริ่มจะโรยแล้วเนาะ คราวนี้เป็นดอกปอเทืองนะคะเพื่อนๆนะสวยๆนะปอเทืองก็มีประโยชน์เป็นปุ๋ยด้วยแล้วก็ สวยงามด้วยนะคะอันนี้เป็นรุ่นๆนะคะเนาะ รุ่นก่อนก็เริ่มอันนี้ละ เริ่มโรยแล้วนะคะรุ่นก่อนก็โรยละ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะ
จ้าจ้า พี่เอ้ย ไอ้มานี่จะแบกปลา เขาเหลืองกันหมดทั้งบ้านทั้งเมืองมันมีสองต้นเนี่ยเดิน เนี่ย เฮ้ยแต่ดอกทานตะวันต้นนั้นสวยนะ อยากเข้าไปในบ้าน
ค่ะนี้เป็นดอกทานตะวันที่กำลังจะบานนะเพื่อนๆนะ ต้นใหญ่มากเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ นี่เป็นดอกทานตะวันที่ยังไม่บานเนาะกำลังจะบานเนาะเพื่อนๆลองดูเนาะ กำลังจะบานเลย ดูลำต้นก็ได้นี่คือลำต้นของดอกทานตะวัน